คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการจ้าปู่
ครับ
โค้งสุดท้ายเด้อเจิมพอ
โค้งสุดท้ายเด็ดเด็ดบ่ปู
เออเด็ดๆแล้วเขาจะเอาเงินสร้างซ้ำเสียนมาเฮ็ดไง
ครับโอ้
สร้างสามเสียนมาเฮ็ดอ่ะบานี้ตอนนั่งสมาธิอยู่ว่านี่เฮ็ดท่านเฮ็ดมนต์อยู่นั่งก่อนเด้
ครับ
อันแค่แค่สี่ขาอันมามาหาพญานาคหาหัวแหมนั่นละก็เลยบานี้มาเฮ็ดมนต์ได้ห้าแปดสามมัน
ครับ
มนต์ห้าแปดสามกันสองตัวนั่นเจียวที่หาพญานาคกับมันแค่ไหม
ห้าแปดสามเป็นเลข
สร้างสามเสียน
เออก็แล้วจดเอานี่ละเอาห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม
เลขเงินสร้าง
เออสี่หาสี่สี่หาล่างว่าต้องเอ่อสี่หาสี่หาสี่ครับอยู่แต่ว่าล่างอย่างเดียว
ครับ
เป็นเลขเงินสร้างสามเสียงทั้งสองอันหมดจ้าทั้งสองตัว
อัน
สี่ห้ากับ
อันเดียวอันอันอันเดียวห้าแปดสามอันเดียวตัวเดียวนั่นละแต่ว่าอันอันเลขนิมิตนั่งนิมิตนะ
โอ้นิมิตสี่ห้าบ่จ้า
เออนิมิตเห็นสร้างอันเห็นเห็นอันพญานาคนี่หาหัว
ครับ
หาหัวพญานาคเพราะว่ามันมีแต่เจ็ดหัวมีแต่เก้าหัวนะบัดนี้ไม่ไม่เป็นหาหัวแต่หัวคนหัวยาวๆหัวหนึ่งสองสี่หัวหนึ่งหัวสั้นๆ
<coughs> ครับ <coughs>
ก็ได้ก็ได้เตียวก็ได้เตียวอันหาบานี้จระเข้บัดไอ้แค่สี่เลขสี่มาใส่ไหม
อืม
แค่เลขสี่เอามาเอามาใส่กันว่าท่านเอาหัวมาใส่กันกับมันจระเข้มันเขียนใส่หลังจระเข้เลขสี่
เอาสี่มาใส่หาที่ปู
เออก็เลยว่าสี่หาหาสี่นั่นน่ะบัดนี้
ครับโอ้คือสิ
อืมเออ
เด็ดแต่น้องวันนี้
แต่ว่าบัดนี้คันคันเอาคันเอาซุ่มมันเอาซุ่มตีตีปกสลากอะมันมันมันสิมีหามันสิมีหาสี่ตีปกสลากเด้อกับกับอันกับอันสิบห้าไหม
ปกสลากห้าสี่กับสิบห้า
มีสิบห้านำบ่ที่แรกปู่ให้สี่ห้ากับเจ็ดห้าแหม
เออ เออ เออเออ
มีสิบห้าเพิ่มบ่ปู่
คันเตียวหลายตัวมันก็มีเจ็ดหาน้ำมีศูนย์หาน้ำแล้ว เจ็ด เจ็ดห้า มันเตียวได้หลายตัวอยู่ตีฮอดเจ็ดสามหมดแล้ว
ครับ
เจ็ดสามเจ็ดห้าเตียวสิบห้าศูนย์ห้าห้าสี่หมดแล้วสลากปุ๊บมันตีหลายตัวเนี่ย
ปูให้ที่แรก ปูให้ที่แรกสี่ห้ากับเจ็ดห้าปูสิเพิ่มอีกบ่
โอ้บกกับว่าเพิ่มก็เอาหาสี่สี่หาคือเก่านี่แล้ว คันคันเพิ่มนี่ก็เอาเอาตัวนี้ละเพิ่มไม่เอา เอาศูนย์หาเอาศูนย์หา
ศูนย์ห้าเพิ่มเนาะตีปกสลาก
เออที่พวกสลากศูนย์หา ตอนนี้เขียนขีดขีดขีดไว้เน้นเน้นมันนี่
ครับ
เน้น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 คือ เน้นเน้นเขียนเออเน้นเน้นคือ ห้าแปดสาม กับห้าสี่แค่นี้ละ
ห้าแปดสามกับห้าสี่ตัวเน้นตัวหนัก
เออตัวนักแต่ว่ามู่นั่นมู่นั่น ร่องเอาก็ได้มู่ศูนย์หา อันกับอันแต่แต่พุทธกรแต่ปล่อยกรเหมือนเจ็ดเอ่อเจ็ดหาจังซี่นะ
ครับ
ก็มานํอยู่จังเจ็ดสามมื้อซี่ก็มาเด้ตีปกสลายมันตีเบิ่งแล้วมันอยู่ข้างหนึง ข้างหนึงสามคนแหมข้างหนึง สองเอ่อข้างหนึงนี่สองคน ในตีเอาอยู่หั่นละมันตีได้อยู่
ครับ
เออแต่ว่าเน้นๆนี่เรียนี่คือ สี่หาล่างน่ะยังพอสี่หาล่างนี่มักแห้งแล้ว
สี่ห้าห้าสี่นี่บ่กลับนำเนาะ
เออกลับน้ำก็ได้สี่หาหาสี่นี่นะ
คลิปก้อนปูให้ตัวใดห้า
จำบ่ได้อยู่เนี่ย
ห้า ห้าเจ็ดเก้าล่างห้าหนึ่ง
ปูจำบ่ได้บ่ปู
จำบ่ได้จักตัวใดจำบ่ได้แล้ว
อันนี้คือคลิปก่อน
เออจำบ่ได้แล้วจะว่าตัวใดเป็นตัวใดแล้ว
เห็นบ่นะ
เห็นบ่
คลิปก่อนนะครับโชว์อยู่นี่คือคลิปก่อน
เออ
คลิปก่อนปูให้เลขสูตรมา
นะครับ ครับ
เออ
เลขหลักหนึ่งสี่เจ็ด วิ่งวิ่งสี่วิ่งเจ็ด
เออ
จับคู่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์แปดสาม
เออ
อืม
บานนี้จับคู่สองตัวสี่เจ็ดเจ็ดเก้าแปดสาม
โอ้
ล่างหาหนึ่งศูนย์ห้า
มันเป็นอีกหน่อยนึง ก็
อันนี้คือเลขสูตรบัญชีปกสลากปูให้วิ่งหา แล้วก็สี่หาเจ็ดหาศูนย์หา สี่หาเนี่ยปูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้คือคลิปก่อน
โอ้ชิบความก็สิไปคือเก่าตัวนี้กันแบบเก่าตัวนี้
ครับ
มันบ่เพิ่มอยู่หรอกตัวเก่าตัวนี้
อันนี้คือคลิปก่อนมีเลขสูตรกับเลขตีปกสลาก
จะว่างวดนี้ งวดนี้มันใจ เรียกอันนั้นไหม เลขเงิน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 นั่น
สร้างสามหัว
เงินสร้างสามเสียน
สร้างสามเสียนห้าแปดสามบอกปูคือจังใดนี่
เออห้าแปดสามเลยมันมาไหมมันอยู่ในบาทไหมโยมพ่อ
อืม
มองนี้มองนี้เลยมองนี้เขาจะว่า บางเดือนมีนาโอเดือนสิงหานี่ขึ้นมาพญานาคขึ้นมาเนี่ย เลยไปเอา ไปเอาแล้ววันนี้ โอ้ยว่ามันคักเลยเห็น เห็นนั่นอยู่ในบาทนี่ เลขห้าแล้วก็เลขแปดเลขสาม
ครับ
ป่านเขียนเอา เพราะว่ามันใจมาคักละตัวนี้
คือมองนี้ผู้มองนี้เข้าเจ้าเคยถูกมาหาแสนแล้วแม่นบ่ครับ
เพราะว่า เออถือหาแสนหกแสนเขาเจ้าก็ถือมาแล้วเนี่ย
ครับป่านนี้ผู้
แห่แห่ล้านเขาเจ้าก็ถือมาแห่แห่ล้าน
อืม
แปดเก้าแสนเนี่ย
งวดนี้ปูเลยไปเอาแม่นบ่
เออได้เปียวมงนี้ละเปียวโยมเพิ่นว่าอัน เอาแต่อยู่วัดเมื่อหันเพิ่นก็ถือเจ็ดเขียนให้เพิ่นเก้าเก้าเจ็ดเด้
ครับ
งวดว่าเพิ่นเอาเพิ่นเอาน้องแมวมาเอา
อืม
แต่ว่าบ่ได้บอกโยมพอเจ็ดเจ็ดเดินเก้าเก้าเจ็ดแหม เรื่องมันเรื่องเมาหลายเมาหลายคนว่าเมา
อื ม
บ่นี่ก็บ่นี่ซึ่งเป็นเบาหวานซึ่งสมองเสื่อมไปจำบ่ได้
<laughs>
เป็นเบาหวานนี่มึนซ่าไปแต่แต่เพื่อได้มึนขามึนแข้งมึนนิ้วตีนนิ้วมือ
ครับ
เนี่ย แต่ว่างวดนี้นี่เพิ่นเลยไปเอาเพิ่นเลย โทรมาบอกก่อนวันอังคาร วันที่ วันที่ เมื่อวันที่สิบสี่ว่าหันไหม
ครับ
เฮ้ยโมเมน โมเมนวันอังคารเพิ่นเพิ่นมาเอาเพิ่นมาเอาวันวันอาทิตย์แหมวันที่สิบสอง
ครับ
อืมเพิ่นมาวันที่สิบสองมัน ก่อนวันอังคาร ก็ก็เลย ป้าไปเอาอยู่หม่องว่างพญานาคแล้วก็เจ้า
ครับ
ก็ผู้ผีเขาเจ้านี่สิตึกป่าที่ลงป่าเนี่ย
ครับ
แต่พญานาคว่าอยู่นี่บ่ได้ลงป่าบ่นี่
อืมคนย่านพญานาคบ่ปู
ป่ามันอยู่ห้างเลยนี่
เอาปูเน้นหน่อยนะครับปู
ป่ามันอยู่ห้าง ฮะ
ปูเน้นหน่อยนะท้ายคลิปบ่านี่
โอ้ใช่คิดว่าสิ
ครับท้ายคลิปแล้วนะครับ
เออ เน้นเน้นเด้อโยมแอบที่โยมพอเฮฮาพารวยกับเอ่อโยมแม่รับมื้อนี้โค้งสุดท้ายมื้อนี้วันที่สิบห้าเนาะ
ครับ
เอ่อสิบห้าเป็นวันพุธมื้อนี้เอ่อวันมื้อก็โชคลาภก็สิออกแล้วก็ ก็ ปูกับมันใจ มันใจ ห้าแปด สาม ข้างล่างเน้นๆก็
ครับ
หาสี่ ล่างอย่างเดียวหาสี่บัดนี้ก็ ศูนย์หาหนึ่งหาหมู่นั้นหรือเจ็ดหาหมู่นั้นก็ล่องไว้ก็ได้
ครับ
เราก็มักอยู่แต่ว่า บาดนี้ก็ให้ เอฟ ซี ก็กดไลค์กดแชร์ให้โยมพ่อก็ มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ให้ ลำลำรวยๆให้ เป็นแนวทางละ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้โยมพ่อไปแต่ว่าก็มักไม่แห้งเราคิดว่าสิมาเอาแล้วเสียงได้ออกมาแล้วแหม
มาแล้วล่ะที่ปู
เออว่า เพราะว่าปีกายนี่มันออก มันออกแปดสามเนี่ยวันที่สิบหกนี่ละ
อืม
จำได้อยู่เนี่ย ถึงเนี่ยถึงว่านั่นถึงน้ำเขาอีกเนี่ยถึงน้ำเขาปีกาย
ครับ
แล้วมันมาอีกแล้วแปดสามผู้ใดซื้อแปดสามขึ้นว่าสิโชคผู้นั้นละ เออ
ปีกายออกแปดสามครับกับหยังก็หือปู
เจ็ดห้า
กับเจ็ดห้านั่นครับพี่น้องครับ
เออจำได้อยู่เออวันที่วันที่สิบอ่าวันที่สิบหกของกันยาเนี่ย
ครับกันยาเด้อ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งมันออกเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย
ครับ
อืมมันก็มาออกกลับ
ครับ
เนี่ยมันก็ออกวนอยู่นี่ละพอดี บ่ไปใส่ดอกบัดนี้อยู่ในอันประจำวันมันก็มีแปดสามเนี่ยบ่ต้องกลับเลยได้แปดสามนี่พอ
ครับ
อืมตรงๆไปเลย แต่ว่าเราถ้าสิเล่นล่างเล่นบนแต่ว่าหันมักบนนะแห้ง
ครับ
อยู่น้ำมนต์มันงามบักคักเลยบ่มีขี้เทียนนะ
ครับ
อืม
เอานี่ถือว่าโค้งสุดท้ายปู่สารคามนะครับ เด้อนี่ครับ เอาขอบคุณปู่หลายๆเด้อที่มาให้แนวทางญาติโยมนะครับ
เออ เออเจริญพรเจริญ เออเจริญพร
ขอบคุณ ครับขอบคุณปู่หลายๆนะครับ
ความสุข เออ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
เออเจริญพรเจริญพร
สา